คือพี่ผสมอะไรเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นสูตรของพี่ใช่ไหมฮะ
ครับ น้ำมันร้อนๆอยู่ลงลง
สะดุ้งนี่ประมาณหนึ่งนาทีกว่าใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อเขาเรียกว่าการสะดุ้งน้ำมัน
แล้วแป้งมันจะกรอบ
สูตรไก่การทอดการอะไรเนี่ยพี่ไปเรียนรู้มาจากไหนอะไรยังไงฮะ
เรียนมาจาก พี่ที่ที่ทำงานด้วยกัน
ที่ทำงานด้วยกัน
ใช่เขาออกเขาลาออกก่อน
อ๋อ
ลาออกแล้วทีนี้เขาไปได้สูตรมาจากไหนก็ไม่รู้ก็ไป ประมาณห้าโมงครึ่งหมดแล้ว เขาก็ได้ยอดสามพันกว่าบาทแล้วก็มาไล่ไล่ดู อันนี้ต้นทุนนะอันนี้กำไรนะ
อืม
เราก็มาคิดดู มันมันมันดีกว่าทำงานนี่หว่าเลยลาออกเลย
ลาออกเลยตัดสินใจเลยใช่ไหม
ตัดสินใจเลย
อ๋อ จากวันนั้นถึงวันนี้ย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เป็นไงบ้างครับได้ได้รายได้ดีไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเปรียบเทียบกับ ที่ต่างจังหวัดกับที่นู่นที่นี่ดีกว่า
ที่ดีกว่าเยอะเลยฮะ
ใช่ดีกว่าเยอะ
โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดอำเภอประคำนะครับจังหวัดบุรีรัมย์และร้านด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นร้านนายหัวไก่แซ่บนะครับขายอยู่ประจำอำเภอบ้านกรวดนะครับอำเภอประโคนชัยอำเภอประคำอำเภอที่เป็นรอบนอกของจังหวัดบุรีรัมย์ติดกับ ชายแดนตรงนี้นะทุกคนรู้ไหมฮะวันละกี่ร้อยชิ้นวันละประมาณเกือบห้าร้อยชิ้นนะถ้าเป็นตลาดแบบ อำเภอเล็กๆเนี่ยแต่ถ้าเป็นอำเภอใหญ่ๆนี่เกือบพันชิ้นทุกคนครับร้านเล็กๆแบบนี้ มีลูกศิษย์ลูกหาที่นำเอาสูตรตรงนี้ ไปสร้างอาชีพ ไกลสุดนี่อยู่ถึงเมืองนอกเป็นสูตรไก่ของพี่ที่เขาได้เรียนรู้มาจากพี่พี่ชายคนหนึ่งเนาะ แล้วก็มาทำขายแล้วก็ ขายทั้งไก่ได้ชิ้นละสิบบาทแล้วก็ ขายทั้งสูตรได้ นะครับคนที่อยู่ต่างประเทศและแม้แต่คนที่อยู่ในประเทศไทยก็อยากจะสร้างอาชีพ มาติดต่อพี่เขานะเดี๋ยวผมพามาดูขั้นตอนพี่เขาสะดุ้งน้ำมันเนาะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ก่อนที่จะขายให้ลูกค้าก่อนที่จะบริการลูกค้านะครับแล้วก็ทอดเสร็จก็ลูกค้า มาซื้อเลยเข้าร้านเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ที่ในส่วนที่พี่ขายมันมีอะไรบ้างครับ
มันมีเอ่อเขาเรียกปีกบนไก่แล้วก็
ปีกบนไก่
แล้วก็ไก่ไม่มีกระดูก
ไก่ไม่มีกระดูก
ใช่ครับ
อ๋อเหรอลงเยอะไหมครับวันหนึ่งเนี่ย
มันแล้วแต่ตลาด
พอแล้วแต่ตลาด
ครับ
อืม
นี่ไก่เป็นไก่ไม่มีกระดูก
อันนี้คือพี่ทอดรอบแรกเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช้ระยะเวลานานไหมพี่ว่าจะได้มันสวยงามขนาดเนี้ยสวยๆอย่างเงี้ย
อันนี้ทอด ถ้าทอดให้สุกเลยเจ็ดนาที
เจ็ดนาที
ใช่ครับ
เออผม
แต่ผมทอดจากบ้านมาประมาณห้านาทีแล้วก็จะมาสะดุ้งน้ำมันเดือดๆที่นี่
มาจะลงอันนี้เขาเรียกว่าขั้นตอนสุดท้ายก่อนการก่อนการที่จะขายให้ลูกค้าเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็มาสะดุ้งประมาณนาทีหนึ่ง
อ๋อเรียกว่าสะดุ้งน้ำมันเราเราต้องใช้ชุบแป้งชุบอะไรเพิ่มอีกไหมฮะ
ไม่ไม่ต้องเพิ่มแล้ว
ไม่ต้องนะ
คือ ทำสำเร็จมาจากบ้านแล้ว
อันนี้คือ สุกหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว แล้วพร้อมขายแล้ว
พร้อมขายแล้วใช่ไหมฮะ เขาเรียกว่าการสะดุ้งน้ำมันนะฮะ แล้วพี่ไป ขายร้านไก่มาก่อนหรืออะไรยังไงฮะทำไมทอดได้
ไปไป
สวยงามขนาดนี้
ไปเรียนกับเขามาเหมือนกัน
เรียน
<laughs> แต่เขาเขาบอกไม่หมดหรอก
เขาไม่หมดแต่พี่คือต้องมาประติดประต่อเองจนจน
ใช่ ใช่มา
จนกว่าจะได้ขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
ครับคือไปชิมไปชิมรสชาติในในห้างด้วย
ในห้างด้วยฮะ
ไปชิมแล้วก็มาปรับปรุง
ฮะ อย่างในนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับพี่
เพราะมันเป็นอ่าแป้งแป้งสาลีในการทอดแป้งอย่างแป้งสาลีอย่างเดียวเลย
แป้งแป้งสาลีอันนี้แป้ง แป้งเป็นแป้งเป็นสูตรของคุณพี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
เป็นน้ำจุ่มไอ้เหลืองๆถ้าถ้าเกิดได้ดูในช่องผมนะก็จะก็จะรู้ว่าจุ่มน้ำเหลืองๆนั่นแหละ
อ่า อืม คือพี่ผสมอะไรเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นสูตรของพี่ใช่ไหมฮะ
ครับ น้ำมันร้อนๆอยู่เราลง
สะดุ้งนี่ประมาณหนึ่งนาทีกว่าใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อเขาเรียกว่าการสะดุ้งน้ำมัน
แล้วแป้งมันจะกรอบ
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วฮะอันนี้ชิ้นละเท่าไหร่พี่
ชิ้นละสิบบาท
ชิ้นละสิบบาทอ๋อ
มันเป็นเนื้ออะไร ถามว่า
อ๋อข้างในโหทำไม
มันไม่ใช่เนื้ออกนะ เนื้ออกมันมันจะแห้ง
มันไม่มีมันไม่มีไหม้ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อ
แต่แป้งมันจะกรอบมาก
อ๋อ
ประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงเลย
แล้วพี่ขายพวกไก่ทอดอะไรได้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ขาย ตั้งแต่กรุงเทพ มาอยู่นี่สิบกว่าปีใช่ใช่
อ๋อพี่เคยอยู่กรุงเทพด้วยเหรอฮะ อ๋อกรุงเทพก็ขายไก่ทอดเหรอฮะ
ใช่ขายตรงนี้แหละ
อ๋อ
ทีนี้กลับมาอยู่บ้าน
อ๋อ
กลับมาอยู่บ้านตั้งแต่ปีห้าแปด
ก็จับ สร้างอาชีพนี้มาเลยตั้งแต่ตอนนั้นมาเลย
ใช่ครับใช่ ขายตั้งแต่นั่นมาเลย
อ๋อ
มาอยู่ใหม่ๆนี่ขายขายไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่าสิบบาทเขาบอกมันแพง ตั้งแต่ปีห้าแปด
เหรอ
เขาจะกิน
ก็ราคานี้อยู่
ใช่
โอ้ย
เขาบอกมันแพงเขาไปกินพวกโครงไก่พวกอะไรเขาบอกมันถูกกว่าเนาะแถวบ้านนอกเราเนาะ
อ๋อ ตอนนั้นเขายังไม่ชิมรสชาติพี่หรือเปล่า
ใช่ใช่ยังไม่ยังไม่เปิดใจว่างั้นเถอะ
อืม
ยังไม่รู้
ยังไม่เปิดใจ
ยังไม่มีเจ้าไหนมา อะไรนะอยู่ ซาฟารีเวิลด์มโนรมสี่อ่ะ
โอ้ตลาดนั้น ของแรงอย่างนั้นน่ะ
แรงแรง
แรง
ค่าที่ก็แรงด้วย
ค่าที่ก็แรงด้วย มีแต่บ้านดารา <laughs> มีแต่บ้านดารา
ใช่ใช่ ลูกค้าเยอะลูกค้าผมเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ลูกค้าผมเยอะ
โอ้
อยู่กรุงเทพไปขายคนเดียว ที่เล็กๆที่เมตรแปดสิบวางโต๊ะพับได้โต๊ะเดียวเอง
เออถ้าเป็น ถ้าอยู่กรุงเทพพี่นี่โซโล่เดียวเลยฮะ
โต๊ะเดียวขายคนเดียวแต่ไม่ได้ทอดอย่างนี้นะ
อ๋อเหรอฮะ
มาทอดที่นี่เลย
อ๋อ
มาทำให้ดูสดๆเลย
อ๋อ
ทอดสดๆแล้วก็ขาย
อ๋อ คือถ้าเป็นที่เนี่ยถ้ามาทอดสดๆมันทำไม่ทันใช่ไหม
มันไม่ทัน
อ๋อผมเข้าใจละ
ลูกค้าเขาจะมาแบบยังไงล่ะ
อืม
เราใช้น้ำมันใหม่ทุกวันลูกค้า
ถึงว่ามันไม่ดำเลยอะ
ต่อไปใช่
<laughs> ผมดูดูทำไมมันไม่ดำเลย
ครับ
พี่เปลี่ยนทุกวันเนาะ
ครับ
อ๋อ
ใช้วันละห้าขวดห้าขวดทุกวันเลย
แป้งนี่กรอบมากไหมพี่
ค่ะ ประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงครึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าเราช็อตขึ้นเรื่อยๆเนาะ มันก็ร้อนเรื่อยๆ
อัน ทุกส่วนของไก่อันอันไหนนี่หมดเร็วกว่ากันนะพี่ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ตัวนี้ตัวนี้ขายดี
พระเอกเลยตัวเนี้ย
อันนี้พระเอกเลยฮะ
ใช่
ค่ะน้อง
อ๋อ
น้องจะเอาเยอะเอายอดมาเยอะ
เดี๋ยวไปบนึง
พวกตอนร้อนๆเนี่ย
พี่ พี่เรียนรู้นานไหมครับกว่าจะได้ทอดไก่แบบสวยอะไรขนาดเนี้ย
ประมาณ
ลองพี่ลองถูกนานไหมครับ
ประมาณเดือนนึงแหละ
เดือนหนึ่ง
ครับ แรกๆก็ทอดไม่สุกก็มีเรายังไม่รู้เนาะยังไม่ บางทีแป้งแข็งก็มี
อ่า เหรอ
แป้งแข็งลูกค้าก็มา สอนสอนลูกศิษย์ไปเยอะเหมือนกันนะ
พี่
หลายคนแล้ว
มีมีคนมาเรียนรู้งานกับพี่ไหมครับ
อืม มีพวกนี้ก็มา
เอาละฮะมาไปที่บ้านเลยใช่ไหม
แต่แต่ไม่ใช่ออนไลน์
ออนไลน์เอาพี่พี่ส่งวิดีโอออนไลน์
ใช่ ออนไลน์
อ๋อ
สอนออนไลน์ หรือจะมาที่บ้านก็ได้อยากมาที่บ้านก็ จะได้เรียนรู้จะได้ สอนแบบตัวต่อตัวเลยแบบจับมือสอน
อ๋อ โอ้สวยจริงๆอ่ะ อย่างคนที่เขาอยากจะมาเรียนกับพี่เนี่ย พี่สอนหลักสูตรที่เป็นทอดสวยได้อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับสอนอย่างนี้เลย
คือออกจากครูยังไงก็ลูกศิษย์ต้องได้อย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่
เออผมลืมเกือบลืมถามไก่เนี่ย มันมีรสชาติในตัวมันเองหรือเปล่า
มีทั้ง มีมีที่เนื้อไก่ด้วยแล้วก็แป้งด้วย
แป้งด้วย
ครับ
ไม่ต้องจิ้มซอสมันก็อร่อยอย่างนี้ใช่ไหม
แป้งก็มีรสชาติ ใช่ใช่
อ๋อ อืม
หนึ่งวันนี้เอามา
เยอะไหมพี่วันนี้ลงเยอะไหมฮะ
สี่ สี่ร้อยห้าสิบชิ้น
ฮะ
สี่ร้อยห้าสิบชิ้น
<laughs> สี่ร้อยห้าสิบชิ้นเลยเหรอพี่
ครับ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นบ้านกรวดไม่เป็นประโคนชัยก็ประมาณเก้าร้อยชิ้น
ป๊าดมัน
ครับ
หูเยอะมากเลยนะ
ประมาณนั้น
เยอะมากเลยนะ
ห้าสิบห้าสิบหกสิบโลประมาณ
เออ
ตลาดบ้านนอกเราก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ
โอ้
ไม่ธรรมดา
อ่ะถ้าเกิดเพื่อนผมแบบไม่รู้อะไรเลยอยากสร้างอาชีพเนี่ย ผมจะติดต่อกับพี่ติดต่อยังไงทางไหนบ้างได้บ้างครับ
ทาง ทาง เฟซบุ๊ก
ทาง Facebook
ใช่ครับ
ชื่ออะไรฮะ
นายหัว
นายหัว Channel
นายหัว Channel
แล้วมีเบอร์โทรเบอร์โทรติดต่อไหมพี่
มีครับศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าแปดสอง
เก้าแปดสอง
หนึ่งเก้าหกหนึ่ง
หนึ่งเก้าหกหนึ่งเนาะ
ครับ
ติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะ
ครับผม
พี่ว่าอะไรนะครับมีคิดว่าลูกค้าจะจะทานแล้วมันจะไม่อมน้ำมันไหม
ใช่ไม่จะไม่หืนของกลิ่นหืนของน้ำมัน
ไม่มีกลิ่นหืนเลย
ครับผมเพราะว่าเราใช้น้ำมันใหม่ทุกวัน
อ๋อ
ที่มาที่ตลาดอย่างน้ำมันที่เหลือที่ทอดที่ตลาดแล้วผมก็เอาไปทอดที่บ้าน
พี่พี่ อืม
ถ้ามาตลาดก็ใช้น้ำมันใหม่น้ำมันที่เหลือจากตลาดก็เอาไปทอดที่บ้าน
อ๋อ อ๋อสลับกันอย่างนี้
ประมาณนี้อย่างนี้
อ๋อ อ๋อสลับสลับกันอ๋อ คือมาที่ตลาดต้องใช้น้ำมันใหม่ทุกครั้ง
ใช่ ใช่
โอเคเข้าใจนะ
เพราะน้ำมันเหลือจากตลาดก็เอาไปทอดที่บ้าน
อืม
มัน
ทุกคนเพื่อนๆทุกคนจะเห็นว่าวิธีที่พี่นายหัวนะฮะ กำลังทอดเนี่ยเป็นวิธีการสุดท้ายของขั้นตอนการทอดไก่ก่อนที่จะขายให้ลูกค้าเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
เนี่ยเป็นการสะดุ้งนะเป็นการเรียกว่าเป็นการสะดุ้งน้ำมัน
ผมเรียกสะดุ้งน้ำมัน
นะครับ อ่าทางนายหัวเรียกว่าสะดุ้งน้ำมันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมี
แต่ไม่รู้เขาเรียกอะไรไม่รู้
คำศัพท์ที่เรียกถูกหรือมีคำศัพท์ที่ต่างไปจากนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะฮะ
ทอดไปทอดมาน้ำมันก็เริ่มจะขุ่นเพราะว่าฝุ่นแป้งที่มันเกาะมากับไก่นี่นะ
อ่า
มันก็จะลงไป
อ๋อ
น้ำมัน
นี่นะฮะหัวนี้มัน รวมๆแล้วเนาะสี่ร้อยชิ้นตลาดเล็กๆอย่างนี้
ครับ
สี่ร้อยชิ้นถ้าเป็นตลาดใหญ่ นะครับเทอประโคนชัยอย่างเงี้ยจะเป็นเกือบเกือบเกือบพันชิ้น
ไม่ไปแล้วตำรวจตรงนี้ เขาเรียกอะไร
คือถ้าเกิดวิ่งไกลถ้า โดนตำรวจจับสองทีก็ขาดทุนแล้ว
ใช่ ไอ้ค่าน้ำมันตีไปเลยวันละวันละสามร้อย วิ่ง
พี่วิ่งรอบนี้
ใช่
อ๋อ
สามร้อยประมาณ
แล้วพี่ตั้งแต่พี่ทำมาเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคนที่มาสร้างอาชีพจากพี่ไปกี่รุ่นแล้วเนี่ย
ประมาณยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าเลยอ่ะเขาอยู่จังหวัดไหนบ้างพี่
อยู่คนละจังหวัดเลยครับ
อยู่คนละที่เลย
ครับผมจะไม่ให้
อ๋อผม
พยายามจะไม่ให้ซ้ำกัน
ผมเข้าใจพี่ละ ห้ามอยู่ใกล้กันเลย
ใช่
อ่าห้ามอยู่แต่ละ
แต่ละจังหวัดผมจะให้ประมาณคนหนึ่ง หรือถ้าอยู่จังหวัดเดียวกันแต่ว่าอำเภอห่างๆกันหน่อยผมก็จะสอนให้
อ๋อแต่ห้ามอยู่ใกล้กัน
ประมาณ ใช่ ก็เดี๋ยวไปทับเส้นทางกันใช่
อ๋อจะไปทับที่กัน อ๋อ
แดดร้อนลูกค้าก็
กว่ากว่าลูกค้าที่เขาจะมาเดิน มาซื้อเนี่ยอย่างเช่นห้าโมงพี่ไก่ ของทางร้านเนี่ยยังกรอบอยู่ไหมครับ
กรอบอยู่ครับ
ของ
แต่ถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนแน่นอน
เออไม่ร้อนแน่นอนเพราะว่ามันเป็นชั่วโมงอะเนาะ
ใช่
เออเราต้องเตรียมเตรียมไว้ให้ลูกค้าแต่ถ้ากรอบเนี่ยกรอบแน่นอน
จากนี้ไปหกโมงครึ่งยังกรอบ
โอ้ <laughs> Amazing มากเลยนะเนี่ย
อันตามห้องอะไรห้องเย็นอะไรพวกนี้
ห้องเย็น
ใช่
อะไรพวกนี้
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็เอามาเสริมพอได้ค่าน้ำมันพอได้ค่ากับข้าวไป
อ๋อเสริม อ๋อเป็นตัวเสริมอ๋อ
พอได้ค่าน้ำมันพอได้ค่ากับข้าวไป
อืมเนื้อไก่นี่เยอะมากเลยสองถาดแล้วอ่ะ โอ้ผมว่าถ้าวางเต็มนี่สวยมากเลยถ่ายรูปมา
ค่ะ ปกติก็จะวาง
<chuckles> ใช่
เต็มเลย ก็คือ ถ้าเด็กน้อยเปิดเทอมก็คือสามโมงครึ่งก็คือต้องพร้อมเลยหน้าร้าน เด็กๆเลิก
อ๋อถ้าเด็กๆเขาเปิดเทอม
ใช่ ใช่ค่ะสามโมง
ทางร้านสามโมงครึ่งก็ต้องพร้อมทุกอย่างแล้วนะ
พร้อมทุกอย่าง
อ๋อนะครับ
คือ speed ไวกว่านี้
เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดอดูพี่เขาทอดวิงแซบคลุกวิงแซบนะครับว่าเขาทำ
ค่ะ
ทำยังไงทางร้าน อันนี้พี่จะทำคลุกวิงแซบใช่ไหมฮะ
ทำ ค่ะ
ที่เป็นเมนูขายดีทางร้านอีกเช่นกันนะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ วิงแซบนี่ที่ทางร้านขายยังไงฮะ
สิบบาทเท่ากันค่ะ
อ๋อเหรอฮะ อืม
ก็ประมาณครั้งละยี่สิบชิ้น
ครั้งละยี่สิบชิ้น
ค่ะ
อ๋อ
หนังใน
อ๋อ
ทำเองนะ
พี่อันนี้คือผงวิงแซบของทางร้านเองเนาะ
ผงวิ้งแซ่บค่ะใช่
แล้วก็สูตรของพี่ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ อ่า
ใส่ประมาณหนึ่งทัพพี
แซ่บกว่าเจ้าดังแน่นอน
อ่าลองดูค่ะ
<laughs>
ทำถุงให้พองๆเนาะ
อ่ะโอเค
มาคลุก เรียบร้อย
แค่นี้แหละฮะ
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ อันนี้คือคือเข้ากันแล้ว
เข้าแล้ว
สิบบาทเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อไปเดี๋ยวไปดูตอนเท
ถ้าเราใช้ถุงคลุกอ่ะมันจะเข้าเนื้อทุกตรงเลยแต่ถ้าเราใช้เป็นกระป๋องคลุกอ่ะ
โอ้ อ๋อ แสดงว่าพี่เคยใช้กระป๋องใช้กะละมังมาแล้ว
ใช่ มันจะติดบ้างไม่ติดบ้างแต่อันเนี้ยมันจะติดทุกส่วน
อ๋อ คือถ้าเป็นตัวนี้คือ เข้าทุกอนู
มันจะติด ใช่ค่ะ
เกล็ดไม่ร่วงเยอะด้วย
มันจะติดทุกส่วนเลย
ถ้าเป็นกระปุกนี่เกล็ดร่วง
อ๋อ
มันจะเข้าเนื้อทุกตรงเลย
อืม พี่ถ้าเป็นเฟรนช์ฟรายทอดแบบนี้ชุดละเท่าไหร่ครับ
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาท
ค่ะ
อ๋อ อ๋อพี่จะจัดไว้ก่อนใช่ไหมแล้วค่อย
ใช่ค่ะ
ราดชีสที่หลัง
เราค่อยมาราดชีสทีหลัง
ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนหรือว่าผู้ใหญ่อะเนี่ยอ๋อเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นแยก
อันนี้คือสามสิบบาท
ใช่
อ๋อ
ราดได้แยกได้
สี่สิบบาท
อ๋อ อันนี้มันเป็นมายองเนสกับ
มายองเนสกับชีส
อ๋อ ผสมนี้ ราคาเท่ากันไหมครับอ๋อเหรอ
ราคาเดียวกันค่ะ
<laughs>
ราคาเดียวกัน
อืม
พี่แล้วช่วงแรกๆที่มาขายเป็นไงบ้างฮะ
ปีหนึ่งเลย ขายแทบ
ปีหนึ่งอะ
ขายแทบไม่ได้แค่ได้แต่ค่า
คือขายฟรี
ค่าได้ค่าน้ำมันค่ากินเฉยๆ
ค่าแรงฟรี
ใช่
<laughs>
ปีหนึ่งเต็ม
ปีหนึ่งเต็มๆเลยฮะ
แบบ ได้ยังพอได้กินพอได้ค่ากับข้าว
อ่ะพอได้ข้าวๆ
ค่าน้ำมันรถประมาณเนี้ย
อ๋อ ยังไม่ได้แบบพอเห็นน้ำเห็นเนื้อใช่ไหม
เขาไม่เปิดใจเนาะ
กว่าเขาจะเปิดใจกินของเราเนาะ
บ้านนอกเราใช่เขาจะกินพวกโครงไก่เนาะโครงไก่ห้าบาทเนี่ย เรามาขายสิบบาทเอง
อ๋อ แต่พูดพูดไปอันนี้ก็ไม่ค่อยมีตามตลาดต่างอำเภออย่างเงี้ย
ยังยัง
เออ
ตอนนั้นยังอยู่ จน
ไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
ขายไม่ได้จนท้อจนบางทีไปเปลี่ยนสินค้า เปลี่ยนไปขายอย่างอื่น
มีเคยเปลี่ยนด้วยครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปขายยำมั่ง
อ๋อ
ไปขายยำไปขายปลานึ่ง ทีนี้
อ๋อละ
มันก็วนมาที่เดิมเพราะว่าไม่ใช่ทางของเรา ก็เลยมา
อ๋อ
มาขายนี่เหมือนเดิมทีนี้ ยอดมันค่อยขยับ
แล้วพี่ ขยับขึ้นแล้วแล้ว
ขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ขอขออนุญาตถามหน่อยตอนนั้นกำลังใจยังดีอยู่ใช่ไหม
ๆกำลังใจยังสู้ยังสู้เพราะว่ามันไม่รู้จะไปทำอะไรแล้ว
ยังสู้อยู่ใช่ไหม อ๋อ
เพราะว่าเรามาทางนี้แล้วไง
มาทางนี้ เดี๋ยวผมขอแอบสอบถามหนึ่งแล้วพวกสูตรไก่การทอดการอะไรเนี่ยพี่ไปเรียนรู้มาจากไหนอะไรยังไงฮะ
เรียนมาจาก พี่ที่ที่ทำงานด้วยกัน
ที่ทำงานด้วยกัน
ใช่เขาออกเขาลาออกก่อน
อ๋อ
ลาออกแล้วทีนี้เขาไปได้สูตรมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่ได้ถามเขา
อ่าไม่ได้ไม่ได้ถามต่ออ่าแต่มันมีที่มาที่ไปแน่นอน
ใช่ ใช่ ก็ไป วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปตาม ไปดูกับเขาว่าเขาขายยังไง
อืม
เขาก็พาไป
เหมือนไปเรียนรู้งานก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ไปเรียนโรงงาน
อ๋อ
ไปดูว่าเขาขายยังไง
อืม
ทีนี้ เขาไปขายบ่ายสอง
ครับ
ตลาดบางพีเนาะตอนนั้นตลาดบางพี
โอ้ใหญ่นะใช่ไหม
ใช่
อ่า
เขาก็ไป ประมาณห้าโมงครึ่งหมดแล้ว เขาก็ได้ยอดสามพันกว่าบาทแล้วก็มาไล่ไล่ดู อันนี้ต้นทุนนะอันนี้กำไรนะ
อืม
เราก็มาคิดดู มันมันมันดีกว่าทำงานนี่หว่า
<laughs>
<laughs> มันได้
อ๋อพี่มาไล่ดูแล้วใช่ไหม
แป๊บเดียวใช่แป๊บเดียวแค่สามชั่วโมงนี่ได้เงินตั้งพันห้ามันกำไรครึ่งต่อครึ่งเนาะ
บวกลบคูณหารดูแล้ว อ่า
เงินตั้งพันห้าจะทำอะไรอยู่วะ
อ๋อ
ก็เลยพี่สอนผมหน่อยฝึกให้ผมหน่อย
อ๋อพี่ขอเขาเลย
ใช่
ป้า
สอนผมหน่อย ก็เลยเขาก็สอนให้
อ๋อ
ก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ค่าครูอยู่
มีค่าครูให้เขาด้วยอ๋อค่าวิชาเนาะของที่
ใช่ใช่ ครับ แล้วก็ให้ให้ตลาดสองวัน
อ๋อ
เขาแบ่งตลาดให้สองวันเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะตอนนั้นยังไม่ออกงาน
ครับ
ขายเฉพาะวันหยุดก่อน
อ๋อ
ขายเฉพาะวันหยุด ผมก็ ไอเราไปขายเฉพาะวันหยุด เงินเดือนแทบไม่ได้ใช้เลยใช้เฉพาะเงินที่ขายของนี่แหละ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
โอ้
ทีนี้ก็เลยมาคิดว่า ถ้าเราขายทุกวันล่ะ มันจะเป็นยังไง ก็เลยลาออกเลย
ลาออกเลยตัดสินใจเลยใช่ไหม
ใช่ตัดสินใจเลย
อ๋อ แล้ว
ลาออก
จากวันนั้นถึงวันนี้ย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เป็นไงบ้างครับได้ได้รายได้ดีไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเปรียบเทียบกับ ที่ต่างจังหวัดกับที่นู่นที่นี่ดีกว่า
ที่ดีกว่าเยอะเลยนะ
ใช่ดีกว่าเยอะ
โอ้โห <laughs> นี่นะการ พี่ในหัวนะฮะทำ เอ่อไก่ทอดขายนะครับชุดละสิบบาทเลยนะชิ้นละสิบบาทเลยนะ นะครับ อ๋อ พี่อันนี้คือเราวางหมดแล้วใช่ไหมครับเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่าง
ตอนนี้มีอ่าทุกอย่างแล้ว
อ๋อนี่นะฮะ
กำลัง
นี่
ของก็ตัดไทยอยู่
ก็จะเห็นครับเฟรนช์ฟราย นะครับแล้วก็เฟรนช์ฟรายไก่ทอดเฟรนช์ฟราย นักเก็ตตัวนี้นะฮะชุดละสามสิบบาทเนาะ นักเก็ตที่ขายไงครับพี่
ชิ้นละห้าบาท
ชิ้นละห้าบาทนะนักเก็ต ส่วนพวกไก่เนี่ย นะฮะเป็นไก่แซ่บนะฮะเนี่ยเป็นเนื้ออกแซ่บนะชิ้นละสิบบาทเนี่ยทุกทุกอย่างบนเนี้ยชิ้นละสิบบาทแล้ว แอบบอกนิดหนึ่งว่าขายดีมากๆนะร้านร้านขนาดร้านอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับเป็นตลาดนัดประจำอำเภอนะเวียนกันแต่ละอำเภอเนี่ยขายดีมากๆนะครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ
พี่ในหัวครับถ้าเกิดอยากเพื่อนๆเขาดูทางช่องอยู่เขาอยากจะมาชิม ไก่ทอดร้านพี่นี่มาได้วันไหนอะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
วันพฤหัสจะอยู่ที่อำเภอประคำนะครับ วันพฤหัสอยู่ที่อำเภอประคำนะครับวันวันศุกร์อยู่ที่อำเภอประโคนชัยแล้วก็วันเสาร์อยู่ที่อำเภอละหานทราย
อ๋อ นะฮะ ละหานทราย
วันอาทิตย์อยู่ที่อำเภอโนนดินแดงครับแล้วก็วันจันทร์อยู่ที่อำเภอบ้านกรวด
อืม
ครับเขตชายแดนนะครับ
เขตชายแดนหมดเลยอ่ะ
ครับผม
ใครที่ดูสนใจเนาะอยากจะสร้างอาชีพติดต่อพี่ในหัวมาได้เลย
ครับติดต่อมาเลยครับที่เพจนายหัว Channel นะครับผมแล้วก็
นะฮะอ๋อ
เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด สอง หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ครับ
นะ
อันที่สองเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ให้ชิมฟรีเลย
ฮะสองเลยพี่
อันนี้สอง
สองเลยครับ อันนี้ก็สาม อันนี้ก็สามครับพี่ พี่แอบถามนิดนึงหมดทุกวันไหมครับหมดไหมทุกวันเนี่ย
มันบางวันก็หมด
บางวัน
บางวันก็เหลือน้อย
เหลือน้อยมาก
ครับ
อ๋อ นี่ครับนี่นะครับอันนี้เป็นชิ้นละสิบบาทเนาะนะครับก็จะมีมีซอสด้วยใช่ไหมพี่
มีซอสครับซอสซอสมะเขือกับซอสพริกครับ
อ๋อ อ่าครับ อืม นี่ครับทุกคนนี่คือหลังร้านของพี่นายหัวนะครับที่ทอดพี่หยุดวันไหนบ้างนะครับ
มีวันอังคารวันเดียวครับ
วันเดียว
วันเดียว
นอกนั้นพี่ทำงานตลอด
ใช่
นะฮะ คือจริงๆอ่ะพี่นายหัวเนี่ยไม่ได้ มาสะดุ้งน้ำมันอย่างเดียวนะจะต้องเตรียมการตั้งแต่ที่บ้านตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ตื่นก็ประมาณหกโมงครึ่งครับที่บ้าน
หกโมงเช้าเลยนะฮะโอ้
ครับ
นี่วิธีการทำงานผมอยากจะพาทุกคนนะฮะจริงๆอ่ะอยากจะพาพามาดูอ่ะ full review แต่ว่าเวลาเราน้อยก็เลยพามาดูแค่ช่วงการสะดุ้งน้ำมันของทางร้านนะครับทอดได้ไก่ได้สวยมากๆเหมือนเจ้าดังที่ขายในห้างเลยฮะไม่ผิดไม่เพี้ยนเลยทอดได้สวยมาแล้วขายดีจริงๆนะครับวันละ ถ้าเป็นตลาดธรรมดานะทุกคนวันละเกือบห้าร้อยชิ้นเลยทีเดียวและนี่คือทั้งหมดที่ผมพาทุกคนมาดูนะครับ นายหัวไก่แซ่บนะครับอยู่อำเภอประโคนชัยอำเภอบ้านกรวดอำเภอประคำรอบบริเวณชายแดนแถวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ในคำอธิบายคลิปนะครับพี่เขามีทั้งเพจติดต่อแล้วก็เบอร์โทรนะครับไปเพื่อนๆสนใจลองติดต่อสอบถามกันดูนะครับเผื่อจะได้สร้างอาชีพและก็มีอาชีพในการเลี้ยงครอบครัวและเลี้ยงตัวเองกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFoods เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ